ความรักของผมมันน่ารังเกียจอย่างนั้นเชียวเหรอ
ค่ะ ความรักของคุณมันน่ารังเกียจ ต่อไปนี้ไม่ต้องมายุ่งกับเจนอีกนะคะ
คุณจำวันแรก ที่เราสองคนขึ้นมาบนนี้ด้วยกันได้ไหมครับ
เจนจำได้ค่ะ เจนจะลืมได้ยังไงคะ
คุณรู้ไหมครับว่า ผมมีความสุขมาก ในช่วงชีวิตที่มีคุณ
เจนก็มีความสุขเหมือนกันนะคะ เวลาได้เห็นคุณยิ้ม เห็นคุณหัวเราะ เห็นคุณมีชีวิต เจนมีความสุขมากๆเลยค่ะ
ผมไม่อยากให้มันจบลงเลย ผมคิดไม่ออกเลยนะว่าถ้าเกิดไม่มีคุณ แล้วผมจะอยู่ยังไง
เจนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่เจนรู้ว่า คุณจะอยู่ได้โดยไม่มีเจน
แล้วคุณล่ะ คุณอยู่ได้ไหม ถ้าไม่มีผม คุณอยู่ไม่ได้ใช่ไหม เจน คุณบอกผมที ว่าคุณยังอยากไปจากชีวิตผมอยู่หรือเปล่า ผมรักคุณนะ แต่งงานกันนะ เจน เจนทำอะไรอ่ะ
เจนไม่อยากให้คุณมารักเจนอะ เจนไม่ต้องการ คุณจะมารักเจนทำไมอะคะเจนไม่ได้อยากได้ความรักของคุณเลยอะ
ทำไมอ่ะเจน ความรักของผมมันน่ารังเกียจอย่างนั้นเชียวเหรอ
ค่ะ ความรักของคุณมันน่ารังเกียจ ต่อไปนี้ไม่ต้องมายุ่งกับเจนอีกนะคะ เจนรังเกียจคุณ ได้ยินไหมคะว่าเจนรังเกียจคุณ
เจนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเจนเจน เจน เจนเจนก่อนเจน
คุณวิน คุณวิน
เจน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  เจนเจนด้วยก่อนเจน เจนเปิดประตูให้ผมหน่อยเจน เจน โอเคเจนผมขอโทษ ที่ผมเซ้าซี้คุณ ที่ผมพูดวายกับคุณ เจน ขอร้องเปิดประตูหน่อย ผมจะไม่ยุ่งกับคุณอีกต่อไปแล้ว ผมจะไม่เซ้าซี้คุณแล้ว ไม่ทำให้คุณรำคาญอีกแล้ว แต่ขอร้องนะเจน อย่าไปไหนนะ อยู่กับผมก่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะเจนผมขอโทษ ผมจะไม่เซ้าซี้คุณ เจน
พี่วิน
คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ
เจนขอโทษนะเจนไม่ได้อยากทำแบบนี้นะเจนขอโทษนะพี่วิน
ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉั จะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
คุณเจนมาพอดีเลย คุณเจน แล้ว คุณวินล่ะครับ
คุณวินอยู่บนดาดฟ้าค่ะ คุณแบงค์เอาอุปกรณ์ทำแผลไปด้วยนะคะ
ครับ
เป็นไรเปล่าเจน เขาทำอะไรเจนเนี่ย
เขาก็แค่รักเจน แค่นั้นเองค่ะ
เจนนอนนี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปเอารถมารับ
มีคนมากมายที่ฉันได้เจอ แต่มีแค่เธอที่ดูคุ้นเคยกับหัวใจเราเคยเจอกันไหมคงมีคนมากมายพูดมาก่อนแต่โปรดรู้เอาไว้ คำพูดนี้จากใจรู้สึก จริงๆ